สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนทำ waypoint กับตัวโดรน mavic 2 นะครับ โดยใช้ Smart Controller ครับ หรือว่าจะใช้รีโมททั่วไปก็ได้นะครับทำงานได้เหมือนกันครับ เริ่มต้นครับ เตรียมโดรนเตรียมรีโมทให้พร้อมนะครับ หลังจากนั้นเปิดแอป DJI Go 4 ครับ กดคำว่า Go Fly เข้าไปนะครับ เมื่อทำการกดคำว่า Go Fly เข้าไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอแรกนะครับ ก็กดที่ด้านซ้ายของหน้าจอครับ รูปรีโมท หลังจากนั้นเลือกคำว่า waypoint ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของตัวโดรนแล้วครับ อันนี้เราสามารถกดเปลี่ยนแผนที่นะครับ เป็น Standard เป็น Hybrid เป็น Satellite ได้ครับ วิธีการเซตพิกัดนะครับ ก็คือเราสามารถแตะที่หน้าจอได้ครับ เลือกตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 4 5 เลือกไปเรื่อยๆได้เลยครับ ถ้าตำแหน่งไหนที่เราเลือกผิดหรือไม่ต้องการนะครับ ก็สมมติมีตำแหน่งที่ผิดหรือตำแหน่งที่ไม่ต้องการนะครับ ก็กดที่ตำแหน่งนั้นครับ อันนี้ผมจะเลือกเบอร์ 7 นะครับ แล้วก็กดถังขยะ ตำแหน่งที่ไม่ต้องการก็จะหายไปแล้วครับ เหลือ 6 ตำแหน่งแรก ถ้าไม่ต้องการตำแหน่งที่ 1 กดเบอร์ 1 ครับ กดรูปถังขยะทิ้ง อันนี้เราสามารถเลือก waypoint ไปเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนค่าใน waypoint ครับ เช่น ตำแหน่ง waypoint ที่ 1 ต้องการให้บินสูงบินต่ำเราก็สามารถสไลด์ที่หน้าจอได้นะครับ สามารถสไลด์ขึ้นเพื่อเลื่อนความสูงขึ้นครับ สไลด์ลงเพื่อให้ตัวโดรนบินต่ำลงครับ ถ้าโอเคแล้วตอบตกลงครับ ถ้าสมมติเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการตั้ง waypoint ให้กดตำแหน่งตรงกลางครับ ข้างๆถังขยะนะครับ อันนี้มันก็จะทำการเซฟแล้วครับ หรือว่าเราสามารถกดที่จุดๆๆก็ได้นะครับ แล้วก็ Save as ตอนนี้เราก็จะมี Task Library แล้วครับ เป็นตำแหน่งที่เราเซฟไว้นะครับ เพื่อที่เวลามาบินครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องเซตใหม่ครับ เอาตัวโดรนออกมาตั้งนอกอาคาร หลังจากนั้นครับให้กลับมาที่ตัวรีโมทนะครับ ที่ตัวรีโมทกดด้านซ้ายครับคำว่า go อันนี้ก็ดูค่าที่เซตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเวลาสำเร็จแล้วก็สั่งให้มัน return home แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วสามารถกด start เพื่อเริ่มงานได้เลยครับ ก่อนบินทุกครั้งนะครับ ก็ดูสถานที่ให้เรียบร้อยครับ ว่าตัวโดรนไม่มีตำแหน่งต้นไม้เหนือหัว หรือว่าสิ่งกีดขวางที่ด้านข้างนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ กด start สไลด์สีเหลืองไปด้านขวาครับ เพื่อทำการเริ่มบิน ตัวโดรนจะทำการบินขึ้นนะครับ ตอนนี้บินขึ้นไปแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับ Zoom เข้ามาดูที่แผนที่ ก็บินไปที่ตำแหน่งเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ไปเบอร์ 3 ครับ อันนี้ถ้าแตะที่ด้านล่างซ้ายของหน้าจอมันก็จะมีแผนที่ขึ้นมาครับ เราสามารถกด Record ได้นะครับ กด Record ที่ด้านขวาของหน้าจอ มันก็จะทำการ Record หน้าจอให้ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำการ Return Home หรือว่าบินกลับจุดเริ่มต้นเองอัตโนมัติให้ครับ ตอนนี้ก็เข้าฟังก์ชัน Return Home แล้วนะครับ เดี๋ยวตัวโดรนจะบินลงมาเองอัตโนมัติครับ อันนี้ตัวโดรนก็จะทำการ landing นะครับ ให้บินลง อันนี้ก็ลงจอดเครื่องดับเครื่องเองอัตโนมัติครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน waypoint นะครับ ถ้าสมมติต้องการทำซ้ำหรือให้บินอีกรอบหนึ่งก็กดที่รูปรีโมทด้านซ้ายครับ เข้าไปที่ฟังก์ชัน waypoint ครับ หลังจากนั้นกดจุด 3 อันนะครับ ที่ด้านบนจุดๆๆเลือก Task Library ครับ ก็จะมีเวลาที่เราเซตไว้นะครับ ถ้าต้องการอันไหนกดโหลดที่ด้านขวาของหน้าจอครับ ตอนนี้ waypoint ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ถ้าต้องการให้มันเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกด Start หรือกด Go ที่ด้านซ้ายนะครับ ปุ่มสีเขียว ก็เรียบร้อยแล้วครับ อธิบายการใช้งาน waypoint ของโดรน Mavic 2 ครับ